น้ำอะไรเยอะแยะวันนี้ เสียงน้ำอะไร มาแล้วมาแล้ว เกือบลืมกดติดตาม แม่ ทุกคนพร้อมใจกันติดตามพี่วะ เฮ้ยแมป
อีกแล้วเหรอ
แมปรถไอติมเหรอไม่ได้เล่นนานแล้ว นี่ไงร่มผมก็
มีปักกี้ใช่ไหมนั่น ข้างล่างอะ ปักกี้
บักกี้ครับไอ้ยรถไอ้นั่น เอ ที วี
เฮ้ยมีเรือมีเรือ
ในเรือนั่นนะเรือ
เรือข้างหลัง
เอ้ยเรือสะเทินน้ำสะเทินบกเลี้ยวเลย
ไปเอาเลย
เลี้ยวเลย ของดี เรือนี่ที่มดเคยถามถึงอ่ะ ว้า <laughs> ปะ ช้าโคตร พี่เรือเฮียนี่วิ่งบนบกโคตรช้าเลย
ใช่ไง
ได้สี่สิบกว่าเองอะ นึกว่าจะเร็วกว่านี้สิ เอ ที วี ดีกว่า
ถ้าวิ่งในน้ำมัน ได้
เร็วอยู่วิ่งในน้ำ แต่วิ่งบนบกได้แค่นี้อะอืดไปนะ แถวนี้ไม่มีใครลงเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
โอเคงั้นฟาร์มสบายละผมไปเอารถสี่ เปลี่ยนรถไปเรื่อย เย้ย แถวนี้บ้านมันโดนพายุทอร์นาโดมาแง่เลยเละขนาดนี้ ใจจริงอยากหารถเด็กแว้นมากกว่า เราจะยิงโดยที่ไม่พลาดเลยได้ไหมเนาะ พี่เชา
เป็นไปได้ด้วย
เป็นไปได้ดิจำไอ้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 บ้านั้นไม่ได้เหรอ
อันนั้นมันไม่ใช่เรา
เอฟ สิบหก ใส่คูณสี่ได้นั่นนะ ยิงอย่างโหดเลย ผมข้ามฟากไปฟาร์มฝั่งนั้นนะเกาะยาวนะ
แหม่
ทำไมอะ
ก็หาความลำบากให้เพื่อน
ลำบากตรงไหนอะ
ลำบากตอนไปดึงไง
ไม่หรอกเรือลำเดียวตรงนี้ไปสุดโน่นเลยสุดปลายเลย กระโดดเข้าหน้าต่างมีเสียงน้ำด้วยแต่ผมอยู่ชั้นสองนะ วงเป็นไงบ้างหนอ วงขยับเย้ยปืนลั่นออกเดินทางยังพี่ หรือว่ากำลังจะ
ไปแล้ว
ทำไมเพื่อนเร็วจังวะ ผมกลับไปเอารถแล้วก็ไปได้ เพื่อนไปไหนอะขับรถเล่นกันเหรอ
ใช่
ขยันนะพวกนี้ขับรถเล่นกัน กลับมาแล้ว ไม่เจอคุณได้แต่คุณสี่มันเดียว พี่เชาอยู่ไหนวะเนี่ย พี่เชาหายไปไหนแล้ววะ
มึงยังอยู่ตรงนั้นกันอีก
เพื่อนมันขับรถเล่นอยู่ ผม
ดีแล้ว
ผมมีรถส่วนตัวผมไม่มีปัญหาอะไร
เออกูอยู่ในวงนะ
นี่ผมกำลังไปหาพี่อยู่ เพื่อนขับรถชนกันเล่นอยู่เมื่อกี้เห็นเลือดเกือบหมดหลอด เพื่อนตามมาแล้วนะ ผมก็มาแล้วนะ <laughs> ถึงได้สุดยอดมากเลย ถึงพร้อมกับเสียงชนนะ ไปเลยไหม โอ้โหขึ้นมอไซค์ นี่จะมอไซค์กันทุกคนเลยเหรอ ผมคงไปเอามอไซค์ด้วยแล้วล่ะดังนั้น อยากเล่นด้วยไม่ใช่อะไรเขาเล่นมอไซค์กันหมด ไปเอามอไซค์กันเอามอไซค์กัน มาร์กไว้แล้วคันหนึ่ง เพื่อนเป็นไรเพื่อนเล่นอะไรอ่ะ <laughs> มันพยายามขับรถชนมอไซค์อยู่ เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าระวังด้วย อยู่ที่เดิมวะที่หินเหรอ ผมไม่เห็นนะ เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอเคมันย้อยนิดนึง
เอ้าเรือแตก
เพื่อนขึ้นไปล้วงวะ
อ่ะเรียบร้อย
เพื่อนล้วงด้วยอ่ะเพื่อนล้วงลงด้วยอ่ะ
เรียบร้อย
ระเบิดด้วย ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวแล้วนะ
กูหลบละ เดี๋ยวแม่งเป้งเข้ากระบาลอีก
เอาไปไปด้วยไปด้วย ตามเพื่อนวิ่งกลับมามีมอไซค์อีกคันหนึ่งเดี๋ยวมันขับตามเองอ่ะ แย่ละ
นะกูไม่ไป
ลืม ถือลูกซองเอาที่นี่ก็ได้ มีคนโดดร่มลงพี่มีคนโดดร่มลง ด่านฟ้าด่านฟ้าหลังคาระวังมีคนโดดร่มลงหลังคา
อืม
หลังคายังมีคนอยู่ไหมพี่ได้ยินเสียงตีนป่ะ
อืม อะไร <laughs>
เข้าไปเลยเพื่อน ไปเลย มึงไม่โดนยิงหรอกนะ ไม่เห็น
ข้างบนเก็บไปยัง
ยังยังไม่รู้มันลงแล้วยัง ขึ้นมาเคลียร์บ้านทีละชั้นเลยเนี่ยเผื่อมันแอบอยู่ในห้องเนี่ย กลัวจะร่วงในบ้านนี่แหละ ขึ้นมาเคลียร์เป็นเพื่อนหน่อยดิ ห้องนี้โล่งห้องที่เปิดประตูแล้วยังโล่งนะ ไปห้องที่ปิดประตูเลย เฮ้ยมีคนทิ่มมีคนทิ่มมีคนทิ่ม
ตรงไหนวะ
แถวข้างบ้านเราเนี่ยแหละ
เหี้ย
ไม่มีไปละไปละ เพื่อนมาทิ่มเหรอ
ไม่รู้
มีมีมีหลังบ้านมีหลังบ้านมีรถหลังบ้านมีวิ่งอยู่นั่นแหละ
แต่ต้องออกมาแล้ว ออกมาได้แล้ว
โอเค ผมออกมาแล้วครับ วิ่งหยิบกระสุนอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ ระวังระวังระวัง
อืม
ข้างบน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 หินหินหินบนหินบนหินบน
ตรงไหน โอเคเห็นแล้ว อืม
หลังเข้าอ่ะพี่ กำลังไปกำลังไปกำลังไป มีคนไหม มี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  ดึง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  พี่ชาวตายไปแล้ว
อะไรอะ
เพื่อนตายไปแล้ว
เออนี่กำลังดึงอีกคนนึง
ขอเป่าสามแล้วกันเพื่อนขอบใจ ทีนี้เสาดึงอะเสาดึงอยู่ไหน เสาดึงเสาดึง เสาดึงอยู่ไหน ไม่มีเสา โอ้จะเก็บบูชิปเพื่อนมา ต้องเข้าวง เอาไงดี วิ่ง
ต้อง
ต้อง
วิ่งอ่ะ
วิ่งวิ่งเอารถไปดีกว่า มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหรถเพียบ
มาเร็วไปด้วยกันไหม มาไหม ให้ขับเลยไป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  หน้าต่างหน้าต่าง อู้
โอ้ยสัตว์ อยู่ไหนอยู่ไหน
หน้าต่างเลยที่มาร์กเลย
จอดไม่คิดเลย แทนที่มาจอดชิดกำแพง
ไม่ผมผมผมอยู่ตรงกลางไงระหว่างพี่กับเพื่อนไงทุกคนได้วิ่งขึ้นรถพร้อมกันแล้วก็ไปได้เลยไง คิดอย่างนั้นไง กะว่าขึ้นรถปุ๊บไปปั๊บ โอ้ขึ้นรถ ยังไม่ได้ขึ้นรถเลย <laughs> คนขับด้วงแล้ว